ค่ะซึ่งจากประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะผู้คนชายแดนของทั้งสองฝั่งค่ะด้านจุดผ่อนปรนบ้านซับตารีอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีถึงแม้ว่าสถานการณ์ชายแดนจะเงียบเหงาลงนะคะแต่ว่าการค้าชายแดนนั้นยังคงดำเนินต่อไปทีนี้ความหวังของผู้คนในวันนี้ค่ะก็คือการเจรจาที่จะนำพาไทยและกัมพูชานั้นไปสู่สันติภาพร่วมกันค่ะ
ในทุกๆวันณจุดผ่อนปลนบ้านซับตาลีตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีแม้สถานการณ์ชายแดนจะคึกคักไม่เท่าช่วงไร้ปัญหาระหว่างประเทศแต่รถบรรทุกสินค้าจำนวนมากก็ยังคงข้ามแดนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นคือของจำเป็นของกัมพูชาการค้าไม่ได้หยุดนิ่งแม้จะมีการปรับล่นระยะเวลาการเปิดปิดจุดผ่อนปรนตามมาตรการที่รัฐบาลทั้งสองฝ่ายกำหนด
เป็นแค่สถานการณ์ช่วงนี้พี่เพราะว่ามันเหมือนที่เขาปรับเปลี่ยนใช่ป่ะพี่อย่างสี่โมงปกติเคยออกสี่ทุ่มอย่างเงี้ยพี่ เสร็จปุ๊บมันก็พอเขาเปลี่ยนสถานการณ์ก็กลายเป็นสี่โมงเย็นซึ่งสินค้ามันลงไม่ทันอยู่แล้วเพราะเวลาลงมันใช้เวลานานกลับไปไม่ทันไงพี่มันก็ต้องค้างมันก็ต้องลำบากแล้วพี่ฝั่งนู้นมันลำบากกว่านี้เยอะอยากให้ไม่อยากให้มีปัญหากันนะพี่มันจะได้แบบ ค้าขายสะดวก
ไม่เพียงแค่ผู้ขับขี่รถบรรทุกเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบการค้าชายแดนที่เคยมีชีวิตชีวาก็กลับเงียบเหงาลงชาวบ้านที่เคยเดินทางข้ามไปมาหมายหาซื้อสินค้าไทยต่างก็ได้รับผลกระทบเช่นกันอย่างพ่อค้าขายของตลาดนัดชายแดนที่บอกว่ารายได้หายไปกว่าครึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คนน้อยคนออกมาน้อย จากปกติก็สถานการณ์ทางนี่นะ เกี่ยวกับพรมแดนนะฮะปัญหาชายแดนตอนนี้ก็ด่านก็ปิดเอ่อเปิดช้าขึ้นเงี้ยคนก็ออกมาช้า เวลาระยะเวลาขายของก็น้อยลง ก็อยากให้เขาคุยกันนะครับดูความเป็นพี่เป็นน้องที่อยู่ผูกพันกันมานานนะครับมันก็ แยกกันแทบจะไม่ออกอยู่แล้วนะครับ บางทีคนไทยเชื้อสายกัมพูชาก็มีก็มีนะกัมพูชาเชื้อสายไทย เพราะเมื่อก่อนก็เป็นของเรามาก่อนนะบางบางจังหวัดนะฮะ มันก็ยังมีเป็นความเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นะครับมันก็แยกออกจากกันลำบากอยู่ <laughs> นะฮะ ก็อยากให้ทางผู้ใหญ่เข้าใจกัน ครับ
ชาวบ้านจากกัมพูชาอย่างเชอรี่ฟู้ดก็รู้สึกถึงผลกระทบเช่นกันการปรับเปลี่ยนเวลาการเดินทางทุกวันทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับอนาคตและความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น
ก็นั่นแหละมีปัญหากันค่ะ แต่ว่าคิดว่าคงไม่มีอะไรค่ะ อยากให้เจรจากัน คือว่าเหมือนเป็นเพื่อนกัน ค่ะ เพราะว่าฝั่งไทยถ้าไม่มีคนงานฝั่งนู้นก็ลำบาก แล้วฝั่งนู้นไม่มีคนไทยก็ลำบากค่ะ เดือดร้อนทั้งสองประเทศค่ะ เพราะว่าอย่างเราทำสวนลำไยเราก็ต้องมีคนงานเก็บใช่ไหมคะ ถ้าคนฝั่งนู้น ปิดด่านอะไรเนี่ยค่ะ เราเราก็ไม่มีคนงานเก็บลำไยค่ะ เดือดร้อน ขนาดปีที่แล้วยังแบบไม่มีคนเก็บอะค่ะ มันเดือดร้อนอะสงสารแม่ค้าไปเจอเขาบอกว่าเงียบมากเลย เขาบอกว่าเออข้างในเขาไม่รู้สึกหรอกแต่ว่าเนี่ยเดือดร้อนคนชายแดนค่ะ
การประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ จะเป็นอีกก้าวที่ช่วยให้ไทยและกัมพูชาสามารถเดินหน้าสู่สันติภาพร่วมกันได้อย่างแท้จริง แต่สิ่งสำคัญคือความเชื่อมั่นที่ไทยยืนหยัดมาโดยตลอดว่าไม่รับกรณีขึ้นศาลโลก เพราะเชื่อว่าการพูดคุยเพื่อสันติวิธีคือทางออกที่ดีที่สุด NBT ภาคกลางรายงาน
อือฮึ